อยู่กับรายการ Game Up TV ครับผมแล้วก็อยู่ในเกม Fear the Farthom นะครับผม อันนี้เป็น episode แรก แล้วก็อย่างหนึ่ง episode แรกเนี่ย มันมีฟรีใน Steam นะตอนนี้นะ Steam ใน Steam เราไปเล่นก่อน หรือว่าใครที่ กลัว ในการอยู่บ้านคนเดียว Home Alone นี่คือมันอยู่บ้านคนเดียวนะเฮ้ย คือบ้านคนเดียวบอกก่อนว่าผมมีปมในตั้งแต่สมัยหนังเรื่อง Resident Evil แล้วที่เรากลัวกลัวพวกซอมบี้แล้วเราก็ต้องล็อกบ้านล็อกประตูเลยใช่ไหม เออ ล็อกบ้านล็อกประตูอย่างเงี้ยแล้วอยู่คนเดียวอ่ะ ตอนนั้นแบบ หยิบค้อนหยิบไม้อะไรได้เป็นอาวุธกลัวกลัวมันมีคำว่าโรคกลัวบ้านตัวเองเวลาอยู่คนเดียว เออเดี๋ยวไปดูกัน ไป episode ไป มันจะมี นอวูด ปุ๊บเรา Home Alone ก่อน Home Alone Home Alone Fear to Fathom episode 1 Home Alone แบบ บอกได้เลยแม่งโคตรน่ากลัว โอ้ฉันไม่รู้ว่ามันจะเริ่มยังไงมันจะเริ่มที่ไหน มันต้องมี skill นะ เล่นไปนะ ไอ้เกมแบบ ไม่กลัวกลัวกลัวบ้านตัวเอง มันเริ่มมา ช่วงกลางหน้าร้อน middle of summer อ่ะพ่อแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดอ่ะไป road trip อ่ะ road trip โอ้ คือพล็อตเรื่องแม่งแบบว่าโคตรน่าสงสารอ่ะจะบอกว่าไม่น่าหลอนเลยแม่งก็น่าสงสารอ่ะ เนี่ยตื่นมานี่สัญญาณบ้านดังแล้ว ใช่ปะวะ ตื่นขึ้นมา นี่กูตื่นมาจะพบค่ำเลยอ่ะกูนอนเลยขนาดนั้นวะเนี่ย ดูจากสภาพบ้านแล้ว มันก็เป็นหมู่บ้านเหมือนในอเมริกา แม่งหนังแม่งบ้านแม่งเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ ใครดู Dawn of the Dead นะบ้านแม่งเหมือนคล้ายๆกันเลย ไอ้หนังซอมบี้อ่ะ เอ้ามี message โอ้ มีใครเมสันโอลิเวอร์ โอ้แม่ไปต่างจังหวัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวอ่านก่อน ผมไม่ได้บอกเหรอโอ้โหดี ดูแลด้วยลูกรักไง ยังจะเล่น Xbox ไอ้มัน อายุเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ถ้าได้พิซซ่าก็คงดี เอาละ ตอนเนี้ย หาไงก่อน นั่งเก้าอี้เหรอวะ
Hmm.
แฮก homework เหรอ ไม่มีการบ้านคืนนี้ เปิดประตูก่อน อ๋อไฟ ปิดประตู โอ้สามารถก่อนนะ ไอ้บ้านข้างนอก ถ้ารถจอดเขาก็อยู่เลย ดูสถานการณ์กูไม่ไว้วางใจเลยบ้านตัวเอง No need to order anything ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย This morning ลาเซน่า แบบว่าแต่ว่าทำลาเซน่าไว้ ก็แบบเช้านี้แหละ ไปเช็คที่ ตู้เย็น ดูสภาพบ้านไม่น่าไว้วางใจเลยตอนเนี้ย เดินแบบ tactical อะอะไรนะ CQB เหรอ Close Quarter Combat อะ ดูบ้านไอ้ที่บ้านมันไม่มีรั้ว มันมีรั้วนิดเดียวอะแล้วใครก็เดิน ไอ้บ้านที่ไหนใครก็เดินมาได้อะ นี่เหรอ อาหารเย็น เช็คประตูทุกบานกันละ มันก็ เหมือนวันปกติทั่วไป เช็คประตูหนึ่งอ้าวปิ๊งแล้ว โอ้ มันน่าจะเหมือนพวกพาสต้าหรือพิซซ่านะ เช็คประตูกันละ อ๋อ ชอบดูหนัง ต้องเปิดทีวีเวลากินข้าว โอ้โหไอ้เหี้ย นี่ มันเปลี่ยน ไอ้จะเปลี่ยนช่องไม่ได้ด้วย นี่กูดูหนังสยองขวัญและกิน อะไรวะเดี๋ยวดูก่อน แล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน อ้าว ไอ้เหี้ยเสียงในทีวี เหี้ยแล้ว อ๋อยังกูรีบกินก่อนแหละ ไอ้เหี้ยเสียงหนัง กู แม่ง รีบกินก่อนแหละกูรีบเคี้ยวจำกูรีบกินก่อนแหละ แล้วไอ้เหี้ยหนังกูเปิดหนังการ์ตูนไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยกูกินเสร็จแล้ว กูปิดก่อนแหละ มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว ว่ากูปิดแล้วนะดูแล้วนะปิดแล้วนะ อะไรเนี่ย All of man something just came up but you gonna come to Jessica tomorrow เออกูอยากไปอยู่ตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยแต่ประตู ไม่รู้กูถือน้ำไว้ก่อนละ กิน Sorry my gotta see you tomorrow Don't forget James to you do good นอนเหรอ นี่ห้องใครแล้ว มันก็เหมือน คนก็ใช้ชีวิตปกตินะ นี่กูทิ้งขวดไว้ห้องพ่อแม่เลย เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีตัวอย่างที่ไม่ดี เอาขวดไปวางไว้บนโต๊ะ โต๊ะทำการบ้านก่อน วางไว้ข้างเตียงอะข้างโต๊ะเลย เอ้าลืมปิดชิบหายแล้ว ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน ลิมเบอร์ฉันมีการบ้านก่อนที่จะไปนอน กูการบ้านอีก ทำการบ้านให้เรียบร้อย เที่ยงคืน38โอ้ทำไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง มึงเล่นถึงเที่ยงคืนเลยเหรอเนี่ย แม่ทักมาอีก Don't stay look up เอ้ย Don't stay up too late you kid ขอโทษที่สายนะ I should be home พอลล่า โอ้โห แม่นี่ธุระเยอะจริงๆนะ นอนก่อน แม่นี่ธุระเยอะจริงๆ ตี 1:16หิวน้ำเลย น้ำหน่อย เฮ้ยเราเอาน้ำขวดน้ำขึ้นมาแล้วนี่หว่า แต่ที่แปลกไปคือมันไม่มีห้องน้ำเว้ย กินสองอึกก่อน เฮ้ยอะไรเนี่ย แย่ อ้าวเฮียมีคนอยู่หน้าบ้าน ไอ้เชี่ยแล้วเพื่อนบ้าน กูไม่ช่วยเลยเหรอเนี่ย อยู่เด้ ไอ้เหี้ยมีคนอยู่หน้าบ้าน ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่มีอาวุธด้วย พอลล่า said me she said that give to the do call the cop เราก็เรียกตำรวจ ไม่คิด every door the hide in your room don't answer the door don't matter ห้ามตอบห้ามอะไร เฮ้ย เฮียกูเริ่มหลอนแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยใครมาอยู่หน้าบ้านเนี่ย ไอ้ ว่าไม่ใช่เรื่องละ เอาแล้วไหนตำรวจอ่ะ ห้ามตอบรับห้ามขานเลยอ่ะ no matter what you do ไม่ว่าเขาจะทำยังไงก็ตามอ่ะ เจอ เข้าไปอยู่ในห้องก่อนแหละ ที่มันเข้ามาแล้วอ่ะ มันเข้ามาแล้วอ่ะ เฮ้ย Do you hear her Paula at the door? Mom, sorry, honey, everything gonna be alright. เอ้า เฮ้ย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 